นอกจากหมูกระทะนะจ๊ะ มาที่นี่ต้องสั่งนี่ยำวุ้นเส้น
อืมอะไรครับเนี่ย
อันเนี้ยเอื้อสั่งแบบเผ็ดๆนะคะ เพราะว่าชอบมาก
อื ม
คือยำแบบอร่อยทุกยำเลยนะที่เนี่ย
สะใจจัดคนยำก็หน้าตาดีนะครับที่เนี่ย
นี่ ใช่
ครับผม โอ้ยดูซิดูซิโอ้โหอันนี้คืออะไรยำวุ้นเส้นทะเลใช่ไหม
นี่โอ้ แบบโคตรเผ็ด
อืม อืมหลายคนถามว่าใส่ ข้าวโพดทำไมวะ
ใส่ข้าวโพดทำไม
เพราะว่า
คือข้าวโพดของเราเนี่ยคือจะหวานกรอบอร่อย กินพร้อมกันก็คืออร่อยเลิศเป็น signature ของเรานะคะ
ใช่
ต้องมาลอง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้ำจิ้มเรามันรสแซ่บ รสซ่ารสเปรี้ยว
อืม
เค็มอยู่แล้วนะครับมีข้าวโพดหวานๆมาตัดมันเข้ากันทุกคนมันเข้ากัน
มันก็เลิศ ดูสิ
ดูสิอื
โอ้แล้วเส้นคือเหนียวหนึบแบบ
ม
อือหือ อือ
อืม
หือ
โอ้ยกุ้งตัวเบอเริ่มเลยบี
อื้อหือ
มีกุ้งตัวเบอเริ่มเลย
เส้นเหนียวหนึบมาก
ดูสิ
อือหือ
อืม